พี่เต๋าปรีนาค่ะตอบกับก้อย
ปวีนาไม่ใช่ปรีนาอ่าปรีนาปรีนา
อ่าปวีณา ปารีนา
ไกรคุปตอบกับก้อยเขาชื่อก้อยอะไรนะนะชื่อก้อย
ก้อยอรัชพร
รัชพรคือการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านนายกเนี่ยเป็นคนบุคคลสาธารณะนะฮะเป็นบุคคลสาธารณะมันก็จะมีคนที่เห็นเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์หรือว่าเห็นด้วยกับลุงตู่และก็คนที่เฉยๆกับลุงตู่และคนที่ลุงตู่พูดอะไรมาก็แล้วแต่ก็จะเป็นลบไปหมดในสังคมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของโลกของประชาธิปไตยลุงตู่พี่ว่าลุงตู่แกก็รู้นะฮะทีนี้เนี่ยการที่ลุงตู่บอกว่าให้กักตัวอยู่บ้านสิบสี่วัน เด็กมันก็ต้องมีข้อแย้งว่าสิบสี่วันถ้าเป็นลุงตู่ลุงตู่อยู่ได้เพราะลุงตู่กินเงินบำนาญและลุงตู่มีเงินเดือนนายกสิบสี่วันสบายแต่ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ขายสิบสี่วันอันนี้พี่เต๋าพูดแบบเป็นกลางที่สุดแล้วนะคะพ่อค้าแม่ขายหรือพนักงานออฟฟิศเนี่ยเราอยู่บ้านสิบสี่วันแล้วไม่ทำมาหารับประทานเนี่ยไม่ได้เงินนะฮะค่าน้ำก็ต้องจ่ายนะค่าบัตรเครดิตก็ต้องคิดดอกนะฮะค่ารถมันก็คิดเต็มนะฮะค่าบ้านมันก็คิดเต็มแล้วจะค่าจิปาถะค่าผัวค่าอะไรค่าลูกอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย มาบอกว่ากักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันทุกคนอยากกักถ้ารัฐบาลมีเงินเยียวยาให้ประชาชนตามที่มันเหมาะสมทุกคนก็อยากจะกักตัวไม่ใช่ไม่อยากจะกักเพราะก็ไม่อยากจะให้ใครเนี่ยเอาไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมาแพร่หรอกทุกคนก็อยากจะกักตัวอยู่บ้านแล้วก็ work from home แต่ว่ามันจะต้องมีเงินมามามาชดเชยให้เขาด้วยเพราะบางคนเนี่ยเขาหาเช้ากินค่ำแล้วเขาจะอยู่ยังไงสิบสี่วันไม่ถึงสิบสี่วันหรอกค่ะอยู่แค่ร้อยชั่วโมงเขาก็ตายแล้วไม่รู้จะกินอะไร
ค่ะแต่พอมีเรื่องแบบนี้ทีไรเนี่ยปปรินาเขาก็แบบออกมาแบบ
เอ๋ ปารีณาเนี่ยเขาจะมีองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่เนี่ยมีสาม สาม สามคนมีเอ๋ ปารีณาไกรคุปแล้วก็พี่ศิระเจนจาคะสองคนที่โดนโดนเรื่องนะฮะเอ๋นี่โดนเรื่องที่นะฮะแล้วก็พี่ศิระเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเล่นอยู่นะฮะเรื่องที่เมื่อก่อนเคยโดนคดีมาก่อนปีสามแปดนะฮะแล้วก็ไพบูลย์นิติคุณท่านไพบูลย์นิติตะวันพระพระพุทธเจ้าอันนี้ก็โดนเหมือนกันเพราะว่าย้ายพรรคแล้วก็เรื่องเป็นสสปัดเศษอะไรสักอย่างเนี่ยพี่เต๋าก็ไม่ได้แม่นข้อมูลตรงการเมืองมากสักเท่าไหร่นะฮะเขาจะมีสามคนนี้จะที่จะเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ถ้าถามว่าเขาผิดไหมก็ไม่ผิดที่เขาจะพิทักษ์แต่ว่า ลุงตู่เป็นบุคคลสาธารณะก็ไม่ได้ต่างจากซูเปอร์สตาร์ไม่ได้ต่างจากดาราเผลอๆออกทีวีมากกว่าดาราด้วยซ้ำไปมีข่าวมากกว่าดาราด้วยซ้ำไปก็คือบุคคลสาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลุงตู่พูดอะไรออกไปมันก็จะมีเด็กที่เห็นแย้งเห็นต่างเห็นขัดแย้งเป็นเรื่องปกติเอ๋ก็เอ๋ก็ไม่ควรจะ เข้าใจเอ๋เนาะว่าเอ๋ก็ก็อยากจะได้ซีนแต่ว่าบางทีเนี่ยพอเอ๋ไปไปไปปล่อยซีนมาปั๊บเนี่ยแล้วเอ๋พูดผิดพูดถูกอย่างเช่นน้องนิกก็ชื่ออะไรนะนิกกี้ณฉัตรอย่างเงี้ยเอ๋ก็ไปบอกว่านิกกี้ณวัฒน์เอ๊ะณวัฒน์เขาตีกับลูกเกดเมธานีอยู่แล้วทำไมณวัฒน์มาตีกับเอ๋ต่อว่ากูงงไปหมดเลยนะฮะเนี่ยเอ๋ก็ดังโป๊ะตรงเนี้ยแล้วไปบอกเขาหน้าน้องก็เหมือนเด็กออทิสติกแต่เราพูดจาผิดผิดถูกถูกมันหนักกว่าออทิสติกอีกอะค่ะ
ค่ะแล้วพี่เต๋าคิดว่าการที่ก้อยออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเนี้ยมันผิดไหม
ไม่ผิดค่ะก็บอกเลยว่าลุงตู่เป็นบุคคลสาธารณะความคิดเห็นของนายกรัฐมนตรีจะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือจะเฉยๆหรือเห็นต่างและสามารถที่จะ โต้แย้งได้เพราะว่าลุงตู่มาจากผลคะแนนของประชาชนที่ประชาชนเลือกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประชาเป็นระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงตู่ก็ต้องรับตรงนี้ให้ได้ ลุงตู่รับได้อยู่แล้วแต่เอ๋ก็ไม่ควรน่ะบางทีไปทะเลาะกับเด็กก็เหนื่อยเนาะเราเป็นสสนะบางทีมันเอาเวลาไปพัฒนาบ้านเมืองดีกว่าไหมอะเอ๋ถ้าเอ๋เอาเวลาไปทะเลาะกับเด็กแล้วไปว่าน้องเขาเป็นออทิสติกไปไปบูลลี่เขาว่ามันไม่โอเคอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเออเอ๋บอกว่าเออเดี๋ยวจะรับมาปรับปรุงนะคะดูแลแก้ไขเอออย่างนี้มันจะน่ารักกว่า
แล้วพี่เต๋ามองว่าการที่เอ๋ทำแบบเนี้ยเขาปกติไหมเขาส่วนใหญ่เขามองว่าเอ๋แบบ เออมึนงง
อ๋อหนูจะถามว่าเอ๋ปกติไหมใช่ไหมคะคือพี่เต๋าก็จะตอบว่าเอ๋เขาก็เป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่แหละค่ะเอ๋ไม่ใช่คนไม่ใช่คนโง่นะเป็นคนฉลาดนะฮะแล้วก็เป็นคนที่เขาอาจจะเห็นอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมาเยอะแล้วก็พูดออกมาเยอะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าถ้าจะพูดในเรื่องของวงการบันเทิงอ่ะเอ๋ต้องมีข้อมูลเยอะๆอย่างคราวก่อนก็ไปทะเลาะกับบุ๋มใช่ไหมบุ๋มปนัดดาพี่เจอบุ๋มพี่บอกว่าบุ๋มฟ้องป่ะบุ๋มบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ฟ้องไม่เอาไม่ไม่อยากจะยุ่งกับคนแบบเอ๋เนี่ยเวลาใครมาเจอเอ๋ทุกคนก็จะเดินหนีเอ๋หมดแล้วเดี๋ยวต่อไปดาราเขาก็จะเดินหนีเอ๋เหมือนกัน
พี่เต๋าคิดว่าเรื่องนี้จะไปถึงขั้นการแบบดำเนินคดีไหม
ไม่มีไม่มีจะฟ้องอะไรไม่มีการดำเนินคดีอะไรหรอกทะเลาะกับเอ๋ก็เหนื่อยเอ๋เอ๋ทุกวันนี้เอ๋เขาพิทักษ์ลุงตู่เขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็เหนื่อยแล้วทำงานเพื่อประชาชนทำงานเพื่อประเทศชาติ รู้ว่าทำงานรู้ว่ารัฐบาลเนี่ยคิดแก้ไขปัญหาไม่ใช่ไม่รู้พี่เต๋ารู้ตลอดว่าเออท่านคิดนะประชาชนพูดอะไรมาท่านเอามาคิดแล้วก็มีการระดมความคิดแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนแต่เราต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่า ลุงอ่ะเราคำว่าลุงก็คือผู้สูงวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เขามาว่องไวแบบเด็กวัยรุ่นคนสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยมันไม่ได้เขาต้องคิดแล้วก็ต้องคิดอย่างรอบคอบเราต้องใจเย็นๆค่ะ
อ่ะแล้วคิดว่ามันจะมีดาราคนอื่นอีกไหมพี่ที่จะออกมาวิจารณ์
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะแน่น ทุกคนลุงตู่เปรียบเสมือนบุคคลสาธารณะลุงตู่มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่งตั้งหรือเลือกตั้งก็มาในระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันนะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแต่ลุงตู่ก็มาจัดตั้งรัฐบาลเองอันนั้นไม่ว่ากันเพราะว่าในความเป็นจริงเราก็รู้กันอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในเมื่อประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำเนี่ยผู้นำต้องรับฟังค่ะแล้วก็องครักษ์พิทักษ์ผู้นำก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาตอบโต้กับประชาชนได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายค่ะ